กลับมานี่ยังไม่ได้คิสเลยแต่ก่อนไม่ยอมไม่เขาหอมไม่ใช่หรอเออันานๆเที่ยวน่นๆไม่เราห่างกันเราเราห่างกันเพื่อจะได้คิดถึงกันมากขึ้นเราคิดถึงบ้ากไหมไม่ได้หอมนานมากเจ็ดวันไม่มากกว่านั้นเพราะตอนเราทำงานเราไม่ได้หอมกันยังนทำทำเออไม่ได้ยัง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 อ๋อต้องรอมื่นก่อน me

เป่ารุมต่อเพลงเต้นแบบเปิดเพลงอะไรเต้นได้ใครเต้นได้ออกมาใช่แล้วน่อมกันเสี่มอุ้ยไททธนิกไทยนิกเนะเนอเนะไอี่แด้เหมือนเด็กอ่ะเออนั่งไหมอะเด็กพี่บิลไงอ้ยตายแล้ว เหมือนเด็กอ่ะแต่เหมือนเดิมแ่แบบไม่มีไอ้เอะเสียเหวมากเขาบอกว่าอต้าบอกว่า่หน้น่ารัเหมือนเด็กมีมีแฟนเด็กเ่อาตอกมีแฟนเด็กแล้วบอกเสียะ